ไปกันต่อเลยครับ ผู้ท้าชิงบัลลังก์คนต่อไป
ผู้หญิงตัดผมสั้นไม่ได้เหรอ คนเรามันก็ต้องดูกันที่จิตใจ ดูกันที่ความสามารถปะพลอยพลินกลมเกลี้ยงนะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ หลักๆก็จะเป็นงานร้องเพลงค่ะ แล้วก็งาน Makeup Artist เป็น dealer Contact Lens ขายเสื้อผ้า ขายนาฬิกา อาหารเสริมด้วย เหตุผลก็คือที่บ้านพลอยมันช่วงนึงมันเหมือนล้มละลาย ค่ะ ถึงภายนอกหนูจะดูแข็งๆ แต่ว่ามันก็แค่บุคลิกภายนอกเท่านั้น ยังไงก็ไปวัดกันบนเวทีนะคะ
หนักกว่าเดิมเว้ย หนักกว่าเดิมเว้ยกูชอบไว้ล้นต้าเว้ย
เท่จังเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ เชื่อไหมถ้าผมมีหัวสวยแบบเธอ ผมก็จะทำทรงนี้แหละฮะ พลอยครับ ทรงผมนี้นี่ต้องมีแรงบันดาลใจเป็นพิเศษแน่ ทำไมตัดผมทรงนี้ครับ คุณดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร
ทรงผมทรงนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหนูไม่มี reference ไม่มี inspiration แล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะเห็นภาพตอนที่เธอไว้ผมยาวสลวยสวย
อ่
มีไหม
เก๋
ามีเปล่ามี
มีไหม
ลองดูครับ
เปล่า
อยากเห็นน่ะ เฮ้ย
พลอย
ครับ
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีผมก็สวย ไม่มีผมก็สวยอ่ะ
ฮะ
พลอยลูกพ่อ
ไม่น่าเชื่อว่าปัญหาเรื่องเหาจะทำร้ายเธอได้นะฮะ ไม่ไม่นะฮะไม่นะ
ไม่ค่ะ ผมสวยมาก อันนี้คือก่อนตัดเลยค่ะ อันนี้คือวันวันที่หนูนั่งรถไปตัดแล้วหนูก็ถ่ายรูปผมทรงนี้ไว้
ทำไมอ่ะหนูคีโมมาเห
ครับ
ใช่ค่ะ
รอลูก
คือหนูเป็นคนมั่นใจ หนูตัด หนูตัดหนูก็ไม่ไม่อายเลย
อ๋อ
ไม่ใส่หมวกด้วย ตัดแล้วก็มีใส่ชุดมหาลัยไปปกติใช้ชีวิตปกติค่ะ
คุณสวยจริงๆเลยนะฮะผมอยากใส่บาตรไม่รู้ทำไมอะฮะเออเอาละฮะพลอย
ค่ะ
อยากจะฝากบอกอะไรพวกเราหน่อยไหมครับ
ก็ถึงหนูจะไม่ใช่คนน่ารักแบบใสๆนะคะ แต่หนูก็อยากให้ทุกๆคนเป็นกำลังใจ เพราะหนูนั้นไซน่ารักน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
ยกเวทีเธอเลยครับพลอย
เกิดอะไรกับความรักเรา สิ่งดีนี้ในวันเก่า นานเข้าก็ยิ่งจืดจาง เหมือนไม่แค่กัน ฉันรู้สึกยังไงก็ช่าง ลองถามหัวใจดูบ้าง ว่ายังรักกันอยู่ไหม นิ้วก้อยที่เคยเกี่ยวกันเสมอ ดูสิดูเธอแกล้งทำเป็นถือข้าวของวุ่นวายยามเดินด้วยกันก็เดินห่างฉันเหมือนไม่อยากใกล้ เธอทำให้รู้สึกได้ว่าคบฉันไปด้วยคำว่าทน ถ้ารักกันไปแล้วฝืนก็คืนหัวใจให้กัน บอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนน งั้นเราสองคน คงต้องเลิกกัน ถ้ารักกันไปแล้วฝืนก็คืนหัวใจให้กัน บอกสิ่งที่เธอต้องการออกมาสักคน หากคิดว่าเราไม่ใช่ ก็อย่าอยู่ไปเพราะแค่คำคน หากรักเดินทางมาสุดถนน งั้นเราสองคน คงต้องเลิก กัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เรียกว่าลุ้นกันใจหายใจคว่ำฮะ จังหวะคุณบอลฟาด ห้าเปอร์เซ็นต์ โตมาปุ๊บเห็นรอยยิ้มของคุณทันที แต่คนที่ดีใจที่สุดไม่ใช่พลอยครับ คณะแดนเซอร์ของผมครับทำงานนั่นล่ะ เพราะว่า
ดีใจหรือไม่พอใจ
ดีใจหรือไม่พอใจคุณ
แม้กรรมการจะให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ครบทุกคน แต่คุณก็ผ่านกำแพง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาได้ ถามคนที่ไม่ให้ดีกว่า คุณตั๊กครับ
น้อง
น้องพลอยครับ
น้องพลอยจ๋า เห็นหัวหนูแล้วพี่อยากกินลูกชิ้นมากเลยลูก
ครับ
กลมแหมแหมอิจฉาจริงเลยลูกแหมถ้าอยู่ใกล้ๆพี่จะขอรูปสักทีหนึ่งอย่างเงี้ย
คุณจะไปรูปสุ่มสี่สุ่มห้าหัวนะไม่ใช่ลูกโป่ง
อ๋อลูกกระโปรงสวรรค์เงี้ยเหรอครับ
ครับผม
<laughs>
คืออย่างเงี้ยอันนี้พี่พี่ยินดีด้วยที่หนูเข้ารอบไปแต่เนี้ยพลอยพี่ตั๊กฝากนิดนึงนะลูกนะไปไปอะไรเขาเรียกไปฝึกฝนไปไปแก้ไขพี่ตั๊กนิดนึงคือพลอยเนี่ยจะเป็นคนร้องเพลงที่ไม่ค่อยอ้าปาก เพราะฉะนั้นเวลาพลอยไม่ค่อยอ้าปากเนี่ยคำมันก็เลยไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ยพี่ได้ยินหลายคำเลยเช่นเช่นคำว่าเทิร์นมันจะเป็นเฮอเพราะฉะนั้นมันหลาย
อันนั้นก็เยอะไป นักร้องบ้าอย่าไปยืนอ้าปากขนาดนั้น
ไหน
บ้า
ลองซิพลอยทำแบบนั้นเล็กสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยอุ้ยไม่โอ้โห
โหผ่าน
ลูกจ๋าโอ้โหอมไมค์มิดเลยนะเมื่อกี้
คนที่เขาไม่ให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่อยากได้ยินแล้วล่ะฮะ ลองฟังคนที่เขาใจดีกันว่าหน่อยคุณบอลให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กับเธอ
ที่ผมให้คือความมั่นใจ คุณมีความมั่นใจและผมคิดว่าถ้าคุณเข้ารอบไปน่าจะมีอะไรที่ที่คณะกรรมการที่บอกไปเนี่ยเอาไปปรับปรุงแก้ไขแล้วมาโชว์ให้เราได้ดูอีก แล้วก็อย่าไว้ผมอีกนะผมชอบคุณแนวมาก ครับผม
ขอบคุณค่ะ
จะว่าไปแล้วเนี่ยคำชมก็ทำให้คุณชื่นใจนะครับแต่คำติต่างหากทำให้คุณเติบโตพี่เอกครับ
พลอยจริงๆแล้วพี่เสียดายจริงๆนะเพราะว่าด้วยพลอยก็เป็นคนมีเสน่ห์นะหน้าเวทีเพียงแต่ว่าขึ้นเพลงครับในวันนี้ความแข็งแรงของการให้คำในวันนี้ถ้าภาษาลูกทุ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่าร้องเพลงแหยะมันเหมือนการเล่าละครครับร้องเพลงอ่ะเราต้องค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแต่ถ้าเราเบามาตั้งแต่อันแรกเนี่ยครับและเราเบาไปอยู่อย่างเงี้ยคือน้ำหนักของของความพีคมันไม่มี นะครับฝากเอาไว้นิดนึง
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำงานกับพี่เอ ไชยาเนี่ยได้ศัพท์เทคนิคในวงการลูกทุ่งมากมายอย่างเช่นคำประหารบ้างร้องเพลงแหยะบ้างอีกสักพักจะมี น้ำเสียงของพลอยมันโอโบจามะนะครับ อะไรทำนั้นเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีศัพท์เทคนิคใหม่ๆนะครับให้เราได้เรียนรู้กันไป ครับลูกเสียงคุณกำแหล่ตุมเปียะมากนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยนะฮะแม้ว่าคุณจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากกรรมการแค่สองคนแต่คุณก็ผ่านเข้ารอบไปได้ข้อสังเกตที่น่าสนใจของพลอยอย่างหนึ่งก็คือว่า สองร้อย คนในสตูดิโอโหวตให้เธอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนคิดเป็น เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคะแนนจากกรรมการแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะฮะ
โอ้
นี่ถือเป็นสถิตินะฮะเธอเกือบจะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนั่นหมายความว่า รอบนี้กรรมการทำงานแค่สองคะแนนเท่านั้นเอง ทุกฝ่ายในรายการเรามีความสำคัญเสมอนะฮะและนี่คือเสน่ห์ของบัลลังก์เสียงทองแสดงความยินดีนะครับนี่คือพลอย